ไอเดียของเราคือ man to man ประกบตัวต่อตัว PSG เก่งมากจนถ้าคุณปล่อยให้พวกเขามีเวลาคุณจะเจอกับปัญหาแน่ๆ คุณต้องไล่กดดันพวกเขาอย่างเข้มข้นมากๆ ในช่วง 10 นาทีแรกพวกเราทำได้ดีตามที่พวกเราจะทำได้ ยังไงก็ตามเราพยายามเล่นอย่างดุดันและไม่ปล่อยให้พวกเขามีเวลา และในเวลาที่เราครองบอลเราก็มีหลายจังหวะที่ทำได้ดี เราใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่วางแผนเอาไว้ได้สำเร็จ เอนโซ มาเรสกากล่าว นัดชิงคลับเวิลด์คัพปี 2025 จบลงด้วยชัยชนะของเชลซีที่เอาชนะแชมป์ยุโรปอย่างเปแอสเชไปได้ขาดลอย 3-0 และรูปเกมคร่าวๆจะเป็นประมาณไหนมาดูไปพร้อมๆกันครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้และอยากช่วยสนับสนุนช่อง สามารถทำได้แล้วด้วยการเข้ามาร่วมเป็นโค้ชคีย์บอร์ดผ่านระบบ Membership ครับ เริ่มต้นเพียง 25 บาทต่อเดือนเท่านั้น โดยสมาชิกจะได้นักเตะเท่ๆอยู่หลังชื่อ และมีชื่อขึ้นอยู่ช่วงท้ายคลิปเพื่อแทนคำขอบคุณจากทางช่อง และขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ช่วยพัฒนาคุณภาพของทางช่องให้ดียิ่งขึ้น และทำให้ผมสามารถทำคอนเทนต์ได้แบบเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เชลซีมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนเปแอสเชมาในแผน 4-3-3 ถ้าเราอ้างอิงสถิติการครองบอลในครึ่งแรก เปแอสเชครองบอลสูงถึง 70% โดยพวกเขาค่อนข้างที่จะได้ขึงเกมรุกใส่ทีมสิงห์บลูได้เยอะพอสมควร และเราจะเห็นได้บ่อยครั้งว่าเชลซีใช้ระบบ 4-4-2 เป็น shape ในการตั้งรับ โดยพวกเขามักจะต้องเจอกับ shape การบิวอัพของเปแอสเชที่มีฐานแบบ 3-1 โดยหลักๆจะมีวิตินยายืนเป็นตัว pivot ห้อยอยู่ด้านหน้า ส่วนที่แผงหลังจะกลายเป็นหลัง 3 โดยมีนูโน่ เบนเดสขยับเข้ามาตรงกลาง ในขณะที่แบ็คขวาอย่างฮากิมี่มักจะขยับดันตัวขึ้นสูงอยู่เสมอ ผู้เล่นของเชลซีมักจะถูกดึงไปตามพื้นที่ต่างๆ เมื่อพวกเขาต้องไล่คู่แข่งโดยตรงของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นเปโดเนโตต้องคอยตามการเติมเกมรุกของฮาคิมี่ และบ่อยครั้งต้องถอยลงมาเล่นเหมือนเป็นแบ็กซ้าย ทำให้ศักยภาพในการเล่นเกมสวนกลับของเขาถูกจำกัด ในขณะเดียวกันมาร์คูคูเรย่าก็ต้องยืนแค่ผุบเข้ามาเพื่อตามดูเอ และในบางจังหวะอุสมานเดมเบเล่ก็ถอยตัว drop ลงมาเพื่อเชื่อมเกม ทำให้หนึ่งในเซนเตอร์แบ็กของเชลซีมักจะต้องตามเขาไปถึงแดนกลาง โดยที่คนอื่นๆจะต้องคอยขยับมาปิดแนวรับแทน และเราจะเห็นได้บ่อยครั้งว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสและเจาเปโดจะขยับเข้ามายืนแคบๆเป็นแนวรับแนวแรก เพื่อพยายามป้องกันหรือพยายามจำกัดการหมุนเวียนตรงกลางของเปแอสเช เปแอสเชเริ่มต้นด้วยระบบตั้งต้น 4-3-3 แต่พวกเขามีการหมุนเวียนตำแหน่งและการเปลี่ยน shape ที่ยอดเยี่ยมในการครองบอล อุสมานเดเบเล่บ่อยครั้งจะขยับออกไปยืนด้านกว้างฝั่งซ้าย เพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นคนอื่นอย่างควารัสเคเลียหรือฟาเบียนรุยส์ขยับขึ้นมายืนเป็นกองหน้าตัวกลาง และเมื่อพวกเขาสามารถดึงเซนเตอร์แบ็กของเชลซีหลุดออกจากตำแหน่งมาได้ ทีมดังแดนน้ำหอมก็สามารถสร้างจังหวะสำคัญในการวิ่งทะลุเข้าพื้นที่ว่างได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเดมเบเล่เล่นได้อย่างลื่นไหลในการเชื่อมเกมฝั่งซ้ายของพวกเขา ถึงแม้ว่าจะถูกกดดันจากเกมรุกของเปแอสเชแต่เชลซีกลับเป็นฝ่ายที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากการเล่นบอลยาวขึ้นหน้า โดยที่ตอนนั้นในแดนหน้าตัวรุกฝั่งขวาอย่างโคลพาลเมอร์หุบตัวเข้าด้านในทำให้โดยรวมแนวรับของเปแอสเชก็จะหุบเข้ามาด้วย และในขณะเดียวกันแบ็คขวาอย่างกุสโต้ก็ดันตัวขึ้นสูงอยู่ที่ริมเส้น และเมื่อบอลยาวจากโกอย่างซานเชสถูกเปิดขึ้นมาที่ฝั่งขวา มันก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ให้ได้รับบอล ประกอบกับแบ็คซ้ายของเปแอสเชอย่างเมนเดสขยับออกมาป้องกันในจังหวะแรกได้ไม่ดี ส่งผลให้กุสโต้สามารถหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ และเป็นที่มาของประตูขึ้นนำจากโคลพาลเมอร์ในที่สุด ส่วนลูกที่ 2 ทีมของมาเรสกาอาศัยช่องโหว่จากการที่เปแอสเชไม่มีตัวป้องกันทางฝั่งซ้าย เพราะอยู่ใน shape ของการบิวอัพ โดยที่ในช่วงเวลานั้นนูโน่เมนเดสมักจะเติมเกมสูงอยู่บ่อยครั้งในการหมุนเวียนตำแหน่ง โดยที่ด้านหลังวิตินยาขยับลงไปยืนเป็นหลังคนที่ 3 และฟาเบียนรุยส์ปักหลักยืนเป็นตัว pivot โดยที่ขณะนั้นทีมเชลซียังคงเป็นฝ่ายตั้งรับ และมีหนึ่งในตัวเซนเตอร์แบ็กอย่างโควิลยืนดันตัวสูงเพื่อช่วยกดดันและป้องกันในแดนกลาง และในจังหวะนั้นเดมเบเล่ที่ drop ตัวลงมาเชื่อมเกมมีการจ่ายบอลพลาดเกิดขึ้น และ shape ในการยืนของเปแอสเชยังเป็นการบิวอัพไม่ใช่การตั้งรับ ส่งผลให้พื้นที่ฝั่งซ้ายยังเปิดโล่ง และสุดท้ายบอลมาอยู่ที่โควิลก่อนที่เขาจะเปิดบอลทะลุไปให้กับโคพาเมอร์ยิงประตูที่ 2 ได้อย่างใจเย็นและยอดเยี่ยม เราจะมาพูดถึงตอนที่เชลซีได้ครองบอลกันบ้าง พวกเขาเริ่มเกมได้อย่างดุดันโดยการไล่กดดันสูง และดันผู้เล่นขึ้นไปด้านหน้าตั้งแต่เนิ่นๆ จากระบบในตอนตั้งต้นแบบ 4-2-3-1 กุสโตในตำแหน่งแบ็คขวาจะวิ่งเติมขึ้นสูงไปที่ริมเส้น ทำให้โคพาเมอร์สามารถขยับเข้ามาด้านในได้ เพื่อที่จะเล่นประสานกับการเคลื่อนที่ที่หลากหลายของเจาเปโดซึ่งยืนเป็นกองหน้าตัวกลาง ส่วนที่ฝั่งซ้ายเนโต้ที่เป็นปีกมักจะยืนชิดติดริมเส้น และเอนโซเฟอร์นันเดสสามารถขยับขึ้นมาได้อย่างยืดหยุ่น ส่งผลให้เชลซีสามารถจัดแนวรุกได้ถึง 5 คนเพื่อกดดันแนวรับของเปแอสเช ถึงแม้ว่าประตูที่ 2 ของเชลซีจะมาจากการสวนกลับ แต่ประตูที่ 3 เกิดจากการครองบอลเพื่อเจาะแนวรับและโจมตีใส่เปแอสเช โดยกุสโต้ยังคงเติมขึ้นสูงตั้งแต่เนิ่นๆ ส่วนโคพาเมอร์หุบเข้ามาด้านในและ drop ตัวลงมาเพื่อรับบอลก่อนที่จะเลี้ยงบุกใส่แนวรับของเปแอสเช และเชลซีก็สามารถจัดแนวรุก 5 คนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และถึงแม้ว่านูโน่เมนเดสจะสามารถถอยลงมาอยู่ในตำแหน่งได้แล้ว แต่โคพาเมอร์ก็สามารถจ่ายบอลทะลุให้กับเจาเปโดหลุดเข้าไปชิปข้ามดอนนารุม่าทำสกอร์ทิ้งห่างไปได้สำเร็จ และเมื่อสกอร์นำไปถึง 3-0 ในก่อนพักครึ่ง แชมป์ยุโรปก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และถึงแม้ว่าเปแอสเชจะสร้างโอกาสการยิงได้หลายครั้งจากการหมุนเวียนตำแหน่งในแนวรุกที่ไหลลื่น แต่ในวันนี้ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของโกอย่างโรเบิร์ตซานเชสก็สามารถช่วยป้องกันไม่ให้เปแอสเชสามารถมีโอกาสในการทำประตูตีไข่แตกได้เลย และสุดท้ายก็เป็นเชลซีที่สามารถปิดเกมและคว้าแชมป์ไปได้สำเร็จ ทีมของเอนโซมาเรสกาดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างยอดเยี่ยมและน่าสนใจ ต้องมารอดูกันว่าในซีซั่นใหม่นี้ทีมสิงห์บลูจะสามารถชูถ้วยเพิ่มได้อีกไหม ก็จะต้องมารอติดตามกัน